มาครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลำ R นะครับผมที่ผมจะสอนวันนี้ก็จะมีการแทงสั้นลำ R แทงยาวลำ R การมุดลมลำ R นะครับผมเอาแบบละเอียดยิบเลย อารมณ์แบบจับมือสอนเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำ R เนี่ยเขาใช้กันยังไงพี่เอาไม้มาวิธีการลำ R ก็คือ ให้เราเนี่ยเอาไว้ใช้ลำดักมีดนะครับผมมาเนี่ยลองลำมาดิ พี่มา เนี่ยมันจะ emo แบบนี้ถ้าเราลำ R จริงๆลำ R กับลำทั่วไปเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมคลิปนี้ถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบผมบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่ลำ R เก่งโคตรๆเพราะว่าผมจะสอนแบบโคตรละเอียดรู้ทุกจุด ต่อไปจะเป็นการแทงยาวลำ R ถ้าเราแทงยาวลำ R เนี่ยพอเข้าตัวเซ มันจะ emo อย่างนี้เลย อ่ะแต่ว่าเอาแทงสั้นก่อนแล้วกันเนาะวิธีการแทงสั้นลำ R เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมดูตามผมเลยขั้นตอนแรกนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องแทงสั้นให้เป็นก่อนนะครับวิธีการแทงสั้นเนี่ยก็คือการกดคลิกขวาค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายทีหนึ่งอันนี้จะเป็นการแทงสั้น basic basic ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าอันนี้คือแทงสั้นต่อไปถ้าเราจะลำ R เนี่ย step ที่1เลยก็คือขึ้นชื่อว่าลำ R มันก็ต้องมีตัว R เพิ่มเข้าไป คลิกขวา กด shift คลิกขวาคลิกซ้าย R ทีหนึ่ง ให้มันถีบ อันนี้คือถูก shift คลิกขวาคลิกซ้าย R หนึ่งที มันจะถีบแบบนี้ ขั้นตอนที่2เราจะทำให้การลำ R เนี่ยมันสำเร็จ ก็คือ ให้เราทำการเพิ่ม spacebar เข้าไป ปุ่มที่เราจะกดค้างมีแค่คลิกขวา กับ spacebar ที่เราจะกดค้างคลิกซ้ายกับ R เราจะกดแล้วก็ปล่อย มา ดูนะ คลิกขวาค้างไว้คลิกซ้าย R แล้วก็ spacebar อันนี้คือติดแล้ว ถ้าศัตรูปล่อยคลิกขวาก็คือโดนเลยไม่เชื่อดู พี่ปล่อยคลิกขวานะ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม คลิกขวาคลิกซ้าย R spacebar อันนี้คือติดละ เนี่ยแทงสั้นลำ R ง่ายมาก คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R spacebar emo ทุกครั้งที่เรากดคลิกซ้ายเราจะเพิ่ม R 1ที แล้วปิดท้ายด้วย spacebar ซึ่งก่อน spacebar คลิกขวาค้างต้องมาก่อนฟังแล้วอาจจะดูงงๆเพราะฉะนั้นแล้วดูตามขออีกรอบหนึ่ง มา คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R spacebar ติด ถ้าใครกดแล้วมันถีบแบบนี้แสดงว่ากด spacebar ช้าไป เอาใหม่ เนี่ยอันนี้คือกด spacebar ช้าเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนเนี่ยพยายามกด spacebar ให้ไวหลังจากที่กด R ทันทีแต่ต้องกดทีหลังคลิกขวาค้าง ห้ามกด spacebar ก่อนคลิกขวาเด็ดขาดไม่งั้นมันก็ถีบเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองกด spacebar ก่อนคลิกขวาดู แทงสั้นไปปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันจะถีบเห็นไหม แทงสั้นไปปุ๊บปุ๊บ เห็นไหม เรากด spacebar ก่อนคลิกขวามันก็เลยถีบ มาทวนกันอีกรอบเดี๋ยวลืมแทงสั้นง่ายๆ คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R spacebar คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R spacebar เอา คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R spacebar คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R spacebar แค่นี้เลยอันนี้คือลำติดแล้ว วิธีการใช้งานก็คือ เอาไว้เล่นกับไม้มาจะลองเล่นให้ดู เราจะหัวแข็งรับไม้ก่อน ปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็จะแทงลำ R นี่เห็นไหมถ้าเขาแบบหลุดที่ขวาแม้แต่นิดเดียวก็คือโดนเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีโอกาสทะลุขี้ขวาด้วย เดี๋ยวเล่นให้ดูใหม่ เราก็ต้องรับไม้ก่อนอันดับแรกรับไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แข็งโป๊กไม่แข็ง ปุ๊บแข็งปุ๊บรับ R เห็นไหมอันนี้คือวิธีเล่นกับไม้เอาไว้ลำดักไม้ง่ายๆเลย สำหรับคนไหนที่เล่นมีดแล้วแพ้ไม้บ่อยๆ ต้องแทงสั้นลำ R ให้เป็น แค่นี้เลย ต่อไปแทงยาวลำ R เราต้องมารู้จักวิธีการแทงยาวก่อน วิธีการแทงยาวนี่ก็คือการกด Shift W แล้วก็คลิกซ้าย มันจะแทงยาวอย่างนี้อ่ะอันนี้คือแทงยาว Shift W คลิกซ้ายมันจะแทงยาว แบบนี้เลย วิธีการแทงยาวลำ R ก็คือ เราจะกด Shift W แล้วก็ R หนึ่งที ให้มาถีบอย่างนี้ ซึ่ง W เนี่ยพอเรากดคลิกซ้ายเสร็จเราจะปล่อย W แล้วกด R ก็คือหลังจากที่เรากดคลิกซ้ายเสร็จเนี่ย W เนี่ยให้เราปล่อยเลยแล้วก็กด R หนึ่งที ดูตามคีย์บอร์ดผมดีๆจะเป็นแบบนี้ มันจะถีบเหมือนแทงสั้นเลยก็คือ Shift W คลิกซ้าย R มันจะถีบเห็นไหม สำคัญเลยก็คือ W A S D ห้ามกดเด็ดขาดปล่อยเลยพอจะลำเนี่ยให้เราปล่อย W A S D เลย ไม่งั้นมันจะลำไม่ติด อ่ะต่อไปแทงยาวลำ R หลังจากที่เรากด Shift W คลิกซ้ายแล้วก็ R แล้วเนี่ย ให้เราทำการกดคลิกขวาแล้วค่อยกด Space Bar ตามห้ามกดพร้อมกัน ดู Shift W คลิกซ้าย R คลิกขวา Space Bar อันนี้คือลำ R ติดแล้วอันนี้คือติดแล้ว อ่ะพี่ลองปล่อยคลิกขวานะเดี๋ยวแทงไปคลิกขวา Shift W คลิกซ้าย R คลิกขวา Space Bar อีโมเลย เห็นไหม อันนี้คือแทงยาวลำ R เดี๋ยวดูกันอีกรอบ Shift W คลิกซ้าย R คลิกขวา Space Bar เห็นไหม วิธีการใช้งานของการแทงยาวก็คือ เอาไว้แทงตูดตัว C มันจะอีโมแบบ 100% เป็นยังไงมาดู เราวิ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมก็คือถ้าเขาตัวเซเนี่ยมันจะอีโมแบบ 100% เลยไม่สามารถรีตัวทันแน่นอนวิธีการแก้ก็คือ ให้กระโดดหลบเท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาลำอาแล้วเราตัวเซเมื่อไหร่โดนแน่นอน ขออีกรอบ เซคือโดน ถ้าคุณบอกว่าเขาลำอามาแล้วคุณเซแต่ว่าคุณรีตัวทัน แสดงว่า เขากดลำอาไม่ติด วิธีจะรอดอีกทางหนึ่งเลยก็คือคุณต้องเซไปขวามือเขาหรือว่าไปซ้ายมือเขาห้ามอยู่ต่อหน้าห้ามอยู่ต่อหน้า ถ้าเซไปซ้ายหรือว่าเซไปขวาเนี่ยก็ยังจะมีโอกาสรอดแต่เมื่อไหร่ที่คุณเซอยู่ข้างหน้าแบบนี้ คุณตายแน่นอน ประมาณนี้วิธีการแทงยาวลำอา เดี๋ยวทวนกันอีกรอบแทงสั้น แทงสั้นพี่ คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R space bar คลิกขวาค้างคลิกซ้าย R space bar อันนี้คือแทงสั้น ส่วนแทงยาวก็คือ คลิก W คลิกซ้าย R คลิกขวา space bar Shift W คลิกซ้าย R คลิกขวา space bar อันนี้คือ แทงยาว ประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมการแทงสั้นแทงยาวลำ R เป็นเทคนิคที่ทุกคนที่เล่นมีดต้องใช้นะครับผมการลำ R บอกก็เลยว่า เอาไว้หน่อยแทงตูดตัวเซอีโมเนี่ยโกงมากๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์ แล้วจะมีคลิป และคลิปต่อไปผมจะมาสอน boost ลมลำอา สอน boost ลมแล้วก็สอนลำอาเข้าไปอีกเป็นการ boost ลมแล้วก็ลำอาเข้าไปอีกประมาณนี้เจอกันบาย